สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องของพีทพาชมรถยนต์มือสองเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เอา ฟอร์จูนเนอร์ นะครับเป็นรถยอดนิยมนะมารีวิว นะให้กับ FC ทุกท่านได้ดูก็แล้วกันนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ ฟอร์จูนเนอร์ เนี่ย ค่อนข้างที่จะขายดีแล้วก็ทางเราก็ได้ นำเข้ามาค่อนข้างหลายคันนะครับแต่ละคันก็ สภาพแรกเข้าก็สวยๆทั้งนั้นนะครับ คันที่ผมจะมารีวิววันนี้นะครับเป็น 2.4 นะครับ V เกียร์ออโต้ ปี 2017 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ สีขาวมุก นะปี 2017 เนี่ยมันจะได้ดิสเบรกแล้วทั้ง 4 ล้อนะครับก็คือเริ่มเช้งขึ้นมาแล้ว นะครับตัวนี้เครื่อง 2.4 นะครับเป็น 2.4V สีขาวมุกนะครับเปิดราคาวันนี้นะครับ 939,000 บาท นะ ราคาก็ ถือว่าน่าใช้นะครับ รุ่นนี้ก็รุ่นนิยมนะเป็นรถที่หลายๆท่านอยากได้ครอบครองนะครับ วันนี้ก็ราคาต่ำกว่าล้านแล้วนะครับก็น่าสนใจ ไม่ใช้งานนะครับ 170,000 โลนะ 170,000นะไม่ใช้งานมา 170,000 ตัวนี้เป็นรถ สัญญาเช่านะครับหมดสัญญาเช่าเป็นรถบริษัท ก็คือ บริษัทเนี่ยเขาจะเช่ารถไว้ให้ประจำตำแหน่งให้กับ หน่วยงานเขาบุคลากรในองค์กรนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นรถธนาคารนะครับ สภาพแรกเข้านะ จะเห็นร่องรอยพวก รอยแมลงนะฮะ นะครับ รอยเปื้อนต่างๆนะครับแต่ในเรื่องของร่องรอยการชนหนักไม่มีนะครับ อันนี้ตำหนิน้อยนะอันนี้เดี๋ยวล้างเดี๋ยวคลีนก็ สวยขึ้นมาแล้วนะครับเพราะว่า ในตัวรถคันนี้เนี่ยสีเดิมนะครับเดิมโรงงานเลยนะครับ นะไม่มีการทำสี นะ สภาพแรกเข้าเนี่ยให้เห็นเลยนะครับสีขาวมุกจะประมาณนี้แหละนะครับ นะรอบคันกันไป นะฮะตัวนี้ สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ นะอยู่ไม่นานนะครับ เครื่อง 2.4 ขับ 2 นะเป็นตัวไมเชง 2017 นะฮะ อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบขับดีนะผมก็ลองขับมาแล้วนะครับ นะ ดอกยางนี่ใหม่นะครับน่าจะเป็นยางปี 2021 นะครับเดี๋ยวผมดูให้ นะครับแม็กขอบ 10 ตัวนี้น่า18 แล้วนะ นี่ไง R18 แล้วนะครับ ปี 21 นะครับ ยาง 21 นะยางปี 21 ทั้ง 4 เส้น ภายในนะครับ นะจะได้เป็นโทนสีเข้มๆหน่อย ฟอร์จูนเนอร์ รุ่นนี้มันดีอย่างหนึ่งมันได้กระจก ไฟฟ้านะครับ on auto เลยนะครับ4บานเลยแล้วก็ เสร็จทันล็อกกระจกปรับพับ กระจกมองข้างหูช้างไฟฟ้านะครับพวกนี้ นะมันสวยหรูหราแหละนะครับ ขับดีด้วยเครื่อง 2.4 นี้ก็เหลือๆนะครับ ถ้าใครได้ลองขับ ลองสัมผัสแล้วจะรู้ว่า มันเพียงพอนะครับต่อการใช้งานแต่สภาพแรกเข้าประมาณนี้นะครับสวยๆ มีตรงนี้นิดหน่อยนะครับ เป็นปกติของรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะแก้ไขได้ นะครับเบาะ ไฟฟ้า นะ ซอกในเดิมๆนะครับ นะพวกนี้ นะดึงดูได้เลยนะครับถ้าหากใครมาดูนะ น็อตทุกตัวนี้ไม่เคยแกะไม่เคยขันแน่นอนนะครับโครงสร้างนี่สวย รับประกันในเรื่องโครงสร้างนะครับนะ ไม้เนี่ยมาเท่าไหร่ขายอย่างนั้นนะครับ มาอยู่ที่ผมแสนก็ขายแสนนะครับใหม่ นะอันนี้ต้องแจ้งข่าว ให้ลูกค้าชัดเจนเลยนะครับ เราได้มาเท่าไหร่เราขายเท่านั้นใหม่นะครับ สภาพภายนอกจะสวยแค่ไหนถ้าไม่เยอะก็เยอะนะครับ ไม่น้อยก็ต้องน้อย นะตัวนี้สวยๆนะครับสวยๆเลย ก็ถือว่าดูแลดีนะครับ นะ นี่รถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ดูดฝุ่นเลยนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ สภาพแรกเข้าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาดูในส่วนของเลขไมล์กันนะครับ นะสภาพแบบนี้บางคนก็ ไม่อยากเชื่อว่าไมล์มันจะมาถึงแสน นะครับ ก็ต้องเข้าใจว่ารถพวกนี้มันคอนแทคกับศูนย์บริการนะครับในเรื่องของเลขไมล์นี่ไม่ต้องห่วง เขาใช้เขาก็ดูแลนะครับ เขาใช้เขาก็ดูแลอยู่แล้ว นะฮะ ไมล์ 171,889
เพลงเพราะต่อเนื่องมากที่สุด Music Frees Your Mind on Weekend.
ประมาณนี้นะ มีลูกเล่นนะครับบวกลบเกียร์ก็คือ paddle shift ที่พอคอพวงมาลัย ตัวนี้ฟิล์มเนี่ยก็ ยังใช้ได้นะครับติดตั้งแล้วเรียบร้อยเลย พร้อมทูตัวรถนั่นแหละนะครับ ก็ไม่ได้ใสมากแต่ก็ถือว่าใสอยู่นะครับ ภายในสะอาด ราคา 939,000 บาทนะครับตัวนี้ น่าสนใจนะครับ ด้วยออปชั่นของตัว ฟอร์จูนเนอร์ เนี่ยนะครับ ใครที่เคยสัมผัสใครที่เคยขับจะรู้ว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ นะมันเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ นะ ก็ต้องลองมาดูมาทดลองขับ ความชอบของแต่ละคนนะครับ แต่ละคนแต่ละความชอบจะไม่เหมือนกันนะ มีไฟมีอะไร เดิมๆนะครับ เดิมๆพวกนี้นะเดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องด้วย นะฮะดูรอบคันกันไปแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยรับประกันในเรื่องโครงสร้างนะครับ โครงสร้างบอดี้สวยลูกค้าจะได้แบบรถสวยๆเลยนะ ฮะสีขาวมุกเนี่ย เวลามันไม่ ต้องไปทำสีอะไรมากเนี่ย มันเป็นเสน่ห์ของรถสวยๆเลยนะฮะไม่ต้องไปทำสีไปเก็บสีอะไรมากนะครับ เพราะว่าสีเดิมมันสวยตำหนิมันน้อยเนี่ยเรามาขัดเคลือบมันก็โอเคนะครับมันก็สวย นะแล้วก็ทำความสะอาด พวกพรมพวกอะไรเบาะพวกนี้นะครับ ขัดเคลือบสปาฆ่าเชื้อหน่อย นะ มันยังรถสวยนะครับรถสวย ราคาต่ำกว่าล้านนะครับ สีขาวมุกสภาพแบบนี้หายากนะครับสภาพสวยๆแบบนี้แทบจะบอกว่า ร่องรอยน้อยเหลือเกินนะฮะ มาดูในส่วนของด้านหน้ากันต่อนะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับ คันนี้สามารถจัดได้เต็มด้วยนะครับ สามารถจัดได้เต็ม ลูกค้าเนี่ย ถ้ามีเครดิตก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับดอกเบี้ยพอๆป้ายแดงเลยนะครับเริ่มต้นที่2 บาทกว่า นะ เนี่ย ผ่อนอยู่ประมาณ ถ้าไม่ดาวเลยก็ผ่อนอยู่ประมาณ18,000 17,000 18,000 นี่แหละนะครับ แต่จริงๆมือสองนี่ต้องดาวหน่อยนะครับเราจะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยเยอะ นะแต่ถ้าเราเหมือนเปรียบป้ายแดงแหละนะครับเราก็ต้องใช้เงินดาว ถ้าไม่ดาวนี่ก็เสียเปรียบเรื่องดอกเบี้ย นะครับแต่ถ้ามีเงินดาวนี่มันก็ ค่อยจะคุ้มหน่อยนะฮะ นะถ้าใครชอบคันนี้นะครับ นะ สีขาวมุกนะต้องเร็วด้วยนะครับ นะ 939,000 บาทนะครับ 939,000 บาทกับสวยๆแบบนี้นะครับร่องรอยการใช้งานมีบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ในเรื่องของตัวสีตัวบอดี้นี่สวย นะอันนี้ต้องให้ดูนะครับ เนี่ยมีตรงคิ้วขอบล้อนิดหน่อย นะโดนเบียด ก็อาจไม่ใช่ประเด็นอะไรหลักนะครับอันนี้มันแก้ได้ นะแต่เรื่องของตัวสีตัวถังนี่สวย นะครับเดิมๆเลย นะตัวนี้น่าสนใจนะครับ นะใครสนใจคันนี้นะครับโทรเข้ามาเลย 096-149-9985 นะครับได้รถสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าได้รถสวยๆเลยนะครับยาง4เส้นปี 21นะในส่วนของน้ำมันเครื่องเดี๋ยวดูแลให้เลยนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ นะ เพราะว่ารถพวกนี้มันคอนแทคกับศูนย์บริการอยู่แล้วนะครับ นะ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของอะไรต่างๆนะครับของแท้ของศูนย์แน่นอน วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนของ ฟอร์จูนเนอร์ อยู่นะครับหรือว่าอยากหารุ่นนี้ไว้ใช้ งานนะครับในชีวิตประจำวันในครอบครัวนะครับก็ทักทายกันเข้ามานะครับเรามีอยู่หลายคันนะครับแต่วันนี้ผมเอาสีขาวมาให้ดูก่อนนะฮะเพราะว่าสีขาวมัน เป็นสีขาวมุกอ่ะมันสวยนะฮะก็ทักทายติดต่อเข้ามาเลยนะครับ 096-1499985 นะครับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ